เด้อปู่ปู่
ขอ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซ่องลูกหลานเด้อปู่เด้อลูกหลานมากราบคารวะมื้อนี้
ขอเข้ากลุ่มแบบแป๊บนึงจ้า
เออชักชักก้อนละลืมอืม
ครับปู่
เออคันบ่ชักมันบ่เข้าอืม
ครับ
เอออันคือกันก็คือเพื่อมันคือเข้าได้
ครับปู่
เออคือกันกับเสียบแบตโทรศัพท์มาละอืม
จ้า
ครับ
เพื่อคือหาหูมาเสียบได้นะ
ปู่
ครับ
จ้า
เสียบแล้วมันจะจัดตกเด้อมันบ่ธรรมดาเด้อ
ครับปู่
เออจะเฮ็ดอีหยังดอกว่าค่ะมือม่วงปูละชักโลดว่าค่ะ
<chuckles>
ว่าชักมันคือเข้าอ่ะอืมแม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
นั่งคือคือเขาก็ว่านั่งเบาเอาทั้งตัว
ครับ
เอองั้นก็ต้องอัญเชิญทั้งตัวถึงชักทึกมือกึ่งไม่เชื่ออย่าลบหลู่อืมเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปชักคือกันนั่นล่ะอืมชักให้มันคือเรื่องอะไรเรื่อง
<chuckles>
หาลังเชื่อชักลมบึ้มกับมือได้ชักบ่คืนกับมือได้หาลังเชื่อชักกับเปิดปืนโรงพยาบาลกับมือ
อืม
หาลังเชื่ออีนั่งกองกอยกับช่างแต่ผัวชัก
<chuckles>
ชักผ่างนะเรื่อง
ซักผ้าครับปู่
แต่มันมีหลายชักเนาะเนาะ
ครับ
เออหาลังคนก็ใช่แต่ผัวชักแต่ของบ่ชักเหมือนมันเป็นจังสันเด้อมันหลายสิ่งหลายอย่างด้วยการชักของคนโอ้ยพออันนี้ว่าเรื่องการชักนะ ชักมีหลายรูปหลายแบบมันเป็นจังสันล่ะคือเด็กมันมีหลายรายการเข้าใจวะ
ครับ
ไอ้พอเขาบอกบอกตัวเดียวบอกได้จังไหนมันออกหลายตัว
<chuckles>
พ่อก็ต้องบอกหลายตัวตัวแม่ว่าเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็ยังทางอีนั่งหลานนะเด้หัวข้างนั่นเลย
<laughs>
เออชัดชัดนะเจ็ดเก้านะอืมวงกลมไว้กับถือแปดว่าท่านว่านะ
จ้า ออกสามตัวเลยจ้ะปู่
ออกคักบ่ยืม
ออกครับ ครับ
อืมออกคักรู้ได้
ครับ
เจ็ดสี่เก้า
อืม
ออกสามตัว
ว่าพ่อว่าถึงมาเบาพวกเดียวรู้ได้อืมเออเบาพวกเดียวลูกหลานก็ถือว่าหึงเนาะเออนั่งหลักก็
<chuckles> บ่เห็นแล้วปู่
พอพอถ่ายรูปก็ได้ดอกว่าท่านถ่ายรูปชงไปว่าท่านอืมนั่นล่ะนี่ล่ะได้แต่ดวงไขมันเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออเจ๊ทิพย์ก็ออกก็ออกเกินอื้อหรือนะ
เจ็ดสิบบ่ปู่
แม่นจ้ะปู่
อืม
ออกทั้งสอง
เอออีนั่งหลับไปเมาเก๊คือเขาเมื่อว่าคือออกเก๊คือว่าค่ะหามาหอดบ้านหาโมงว่าค่ะออกอันเนี้ยมือจะเก๊คือว่าค่ะเรื่อง
<chuckles> ครับปู่
เอาไปเมาแล้วก็คือเขามาหนึ่งเต็มกระเป๋าบางดูอีนั่งกองกอยเปิดบางดูไปเสียคอ
เหมาเจ็ดสิบแม่นบ่ปู่
มือจะเก๊คือออกจ้อยไหมบางดูมือหลักฐาน
ครับ
อ่า
ครับ เอามาดู
เก๊คือคักบอก
แม่นจ้ะปู่
กองก้อยมาดู
ไปเมาฮะกลับขึ้นมาออกแล้ววะค่ะทั้งสองรายการเลยพอมือจะเกิดคือว่าเออเชียงใหม่ก็เดี๋ยวชื่อเกิดกระดาษว่าค่ะ
คิดเจ็ดเสียงเลยจ้ะปู่
<laughs> จะเชียงใหม่ <laughs> เอาไงก็
ชื่อเกิดเชียงใหม่
อ่า
หลายวะ
สิบเจ็ดสิบเก้า
หลายครับปู่
อยากได้บ่อืม
อยากได้อยู่ครับ
ไปซื้อเอา
ครับปู่
เขาขายอยู่
ครับ
ช่วงนี้เขาขายอยู่แล้ว
ครับปู่
แต่ว่าคือแล้วเขาใจบ่ใจ เขาถือใจวันที่สิบหกได้
สิจ่ายวันที่สิบหกบ่ปู่
อืม นั่นล่ะเต็มกระเป๋าอันนั้นกันนะว่าเฮ้ยบ่จะคืออย่างนั้นหรือมั้ง
ครับปู่
คนร้นก็ว่า
สาธุให้มันออกมันครบโลดปู่ เพราะว่าห้าศูนย์ก็ออกแล้ว ห้าเจ็ดก็ออกแล้ว
เยี่ยม
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์เลย
โอเคครับ
ก็แล้วแต่มาเนาะ
ครับปู่
เออผู้ใดอยากได้เรียกเอาเด้อเรียกแล้วก็จ่ายเอา
<laughs>
คักเงเนาะอืม
ครับปู่
ให้เลือกเอาเลยมาจากปูนี่
เออมันไม่คือไปคือมานะนะอืมมันว่าไม่คือไปคือมากับว่าว่าจ่าเว้าล่ะเนาะอืม
ครับปู่
มันเปิดกันเอารับขันก่อนอืม
เลือกเอาแล้วก็จ่ายเงิน
อันนี้เอฟพีของแตงโมว่ะ
ค่ะ
อืมของยืมด้วยว่ะอืมอ่ะให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ครับ
ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาแล้วลูกเด้อหึงหึงด้วยด้วยทุกผู้ทุกคน เอฟซีผ่านทางช่องยืมแล้วรวยไม่ยังมาของมึงเลย
อิหยังของล่ะปู่
เออ ให้ลูกร้านมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเออฝากช่างยืมมาหลายผู้หลายคนเดี๋ยวพอจะรู้ให้รู้
สาธุ สาธุปู่
เอออันนี้ พระอ้าวพระหนาเด้อ
อือฮึ อาจารย์
บุญนักโก ร่วมถวายร่วมทางสาราเด้ออีพอเออองค์ปู่ตาปู่ชื่อพระขาวอืม
ครับ
มันผู้ขาเป็นพระเป็นเจ้าเออก็ด้วยความศรัทธาและเชื่อมั่นอืมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง และก็ด้วยบุญบารมี เออเคยได้คือได้สั่งอืมตั้งแต่ชาติปางล้างข้างก่อนอืมก็เรื่องมาห่วมบุญกันเนาะลูกเนาะอ่ะขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขะพละหึงหึงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุครับปู่
อ่าอ่าพ่อรักให้เด้อ อืมได้บุญหลายอยู่เนาะอืม ได้คือได้สั่งอันนี้นั่งการเพชรคือเก่า ได้ไม่เสียลูกก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละพ่อใครจะว่าอะไรก็ช่างไม่สนใจใครหรอก ไม่สนใจโรคฟันผุทั้งนั้นอืมสนใจแต่ว่าอยากคืออยากสั่งอยากสะสมสั่งบุญไปนั่งแม่คู่ไปเรื่อยๆแล้วแต่เพิ่งถือถือสั่ง อีนั่งการฝึกถือไหวหว่าเนาะอาขอให้อีนั่งหลับมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงหึงๆแล้วก็รวยๆนะ อืมอ่ะ
อันนี้ของเราอุทิศให้ผู้ชายค่ะ
รถเบนซ์
เอออันนี้ของอีนางฉันธนาชาลีโท
สี่ตัว
ชื่อว่าฉันธนาคนผู้ใดคือฉันธนาอีนางหนักหน่อย
แม่นจ้ะปู่
อือฮึ
อืม
ฉันธนา
ขอทำบุญร่วมเอออุทิศชวนบุญชวนกุศลให้นายองค์อาจ รอเกียรติยศ บุญรอเกียรติยศอืมว่าเกียรติยศเลย รอเกียรติยศอืมนายองค์อาจ เออขอให้ไปดื้อถึงทุกอืมด้วยบุญบารมี เอออีนั่งหนักหน่อยหรืออีนั่งชั้นชนะขอฝากชวนบุญชวนกุศลนี่ขอให้นางองค์อาจหลอกเกียรติยศ ขอให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเมืองแม่นว่าค่ะ เออให้รู้ชุ่มกึ่งเด้มอืม ให้ปราศจากความทุกข์อ้างว่าเป็นหยัง เออรับไปเออตามตามตามเว้นไขมันเด้อเด้ออ่ะคงให้แล้วเด้อ เออไปรับเอาเด้อ ไปรับเอาของนายองค์อาจหลอกเกียรติยศอืมอ่าอ่าอ่า นะเขาคือได้รับหรือเปล่าอืม
อ๋อค่ะทางนี้
ทางนี้วะ
จ้ะ นางสมพานจ้ะปู่
เอออีนางสมพานอืม นามสกุลเอาเออืม ไปเอาแอบอก เออว่าจังไหนอีพ่อป่านแล้วถึงได้โชคได้ราบได้โชคได้มาครับผู้ขาได้โชคได้ราบได้โชคได้มา ผู้ขาเสียมาค่ะ บุญบักไงน้ำอีพอว่าค่ะถึงมือโชคว่าคำว่ามือโชคผู้ขาขอถอนตัวถือเท่าถือเถอะเท่าถือบ่ได้เด้อลูกเด้อ เพราะว่าขั้นเท่าถือจะมือถือบ่ได้ขายอืม ต้องชื่อท่อไปอือนางสมพาน ถามว่าอือนางสมพานถึงมือโชคมือราบมือโชคมือหมายมืออยู่ได้ล่ะ จะได้โชคแล้วเรื่องหนึ่งไหมลูกพ่อคือให้ลูกเด้อ
อืม สาธุปู่
โอ้ได้ตัดชุดเสื้อผ้าให้พ่อหลายอยู่ตัว อีนั่งหลาคนหนึ่งเนาะ
จ้าปู่
อยู่ต่างประเทศใช่ไหมประเทศอะไรนะอืม
ที่ อิตาลีอะปู่
เออบ่หูจักอืม
จ้าลูกก็จำบ่ได้หลายประ
จักคือลือบ่ลือละบ่หูจักอืม
อืม เอฟ ซี หลายประเทศ
หลายประเทศ
แต่ว่าของอือ
ปู่
เยอรมัน
นางสมพานอืม เออถามว่าถือได้โชคได้อยู่อืมถือได้ค่าเครื่องบินเมื่อวานบ่พอเข้าโป๊กหนึ่งโป๊กถึงอืม อยากโป๊กหนึ่งโป๊กถึงมันบอกอืม เดี๋ยวพ่อจะช่วยนะ เออพ่อได้ค่าเครื่องบินมาบ้านเนาะเออนางสมภารจำไว้เด้อค่าเครื่องบิน ค่าเครื่องบินตัวใดอีพอว่าค่ะอืม ค่าเครื่องบินเปิดจากฮอดบ้านบ่อยากลึกหนึ่งลึกถึงเลยพอวันไทยวันที่สิบหกหนึ่งว่าค่ะ เอาเก้าร้อยเกิดถือมาละอืมค่าเครื่องบินก็ได้
อือฮึ
เนาะ ว่าต้องไปคืออีนังมากมาก
เก้า เก้าร้อยเจ็ดสิบติปู่
เก้าร้อยเกิดถือค่าเครื่องบินอีนังสมภารเด้อลูกเด้อ
สาธุครับ
ข้าเจ้าค่ะถือว่าวิกหนึ่งว่าค่ะอืม อยากวิกหนึ่งพออืมเอาเอาได้อยู่เด้ออีนังสมภารเก้าร้อยเกิดถือแต่ว่าอืม
<chuckles>
แกลืมแล้วล่ะอืมหอดมือก็ถือลืมอีก
ครับปู่
อันนี้ของค่ะ
ของลูกจ้ะปู่
อืม อันนี้ของอื่นนางกล่องกอดกับบักเขือเอิกอืมขอร่วมถวายได้สามตัวตรงอีพ่ออ่ะ ขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาถวายปู่ตาสองพันบาทเมื่อคูณหนึ่งพัน เออของพ่อได้หลายอยู่ เยอะ ว่าจะไปกันได้รู้แล้วมึง
จ้าปู่
อืม เป็นงั้นจะไปกันได้เพราะว่าคือรถคันเดียวกัน ก็เลยไปกันได้
จ้า
คันคือรถคันเดียวกันคุณนึงบอกไปมันคือไปได้จังไดแม่บ่ลืม
ครับปู่
เออว่าแต่หมอมันแม่เนาะอีพ่อว่าค่ะ คือคือรถคันไหนไปน้ำบักเสือเออมือไปกินกาแฟร้านหมอ จะไปกินกาแฟบ้านบักเขือเอกอืมคาเฟ่ห้าอืม
หักเลย
เปลี่ยนเป็นหัวเป็นห้าแล้วเด้อ
อ้วกหันอ้วกมันหัก
อืม
อิ่มไว
คาเฟ่ห้าอืม
คาเฟฮาก
อืม ว่าหัววันนี้เอาคาเฟ่ห้าอืม มันกินแล้วมันเลยหักแตกหักแตกพอว่าค่ะ พอกินกาแฟเออกาแฟขาวนั่นแหละมันเลยหักอืม เนาะ ว่าทางปืนบอกเออเปลี่ยนชื่ออีกจ้ะ เออเขียนแต่คาเฟ่ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เปลี่ยนมาเด้อมือเด้อ
ครับ
ก็คือจำได้มือพ่อถือไปคือไอ้นั่นเด้อ
เปลี่ยน เปลี่ยนว่าจั่งใดล่ะปู่
เปลี่ยนมาเด้อเปลี่ยนมาเปลี่ยนตัวเลขมามันจะงาม
ครับ ครับปู่
คาเฟ่ หกจักบ่คาเฟ่เฉพาะมือนี่นะ
ครับ
เฉพาะมื้อนี้เนาะปู่
เฉพาะมือนี่คือเฉพาะมือนี่ไปกินฮอตแรงพุ่น
ครับ
คาเฟ่เก้าเกต
ครับ
คาเฟ่เก้าเกตพุ่นน่ะ
อืม
เก้าเจ็ด
งามบ่ลืม
งามครับปู่
เอาเอาใช่อีกจักตัวว่าลืม
ใส่ครับปู่
ทำมันได้สามตัวก็ลืมเนาะคาเฟ่เก้าเกตหนึ่งว้า
ครับ
เอาเจ็ดหนึ่ง
คาเฟ่เก้าเกตหนึ่งเอามันคือมันจะเรียกกันยังมันได้นอนเรียกเนาะ
อืม
จ้าปู่
ก็จะเทจังไหนเนาะคาเฟ่เก้าเกตหนึ่งถ้าแล้วว่าเสียเอกคือได้เปลี่ยนชื่อถ้าว่า
จ้าปู่
คาเฟ่เก้าเกตหนึ่งคาเฟ่เก้าเกตหนึ่งคนงามเลยคนคือสามตัว
สามตัวเลยบ่ปู่
ได้อื่นไหมลืม
สาธุ
รอบใด
สาธุจ้าปู่
คาเฟ่เก้าเกตหนึ่งว่าทาง
จ้าถือสามตัวก็ให้ถวายปู่อีกจ้า
ขั้นคาเฟ่เก้าคือมันได้หน่อยพวกเก้าเกต
รอบใด
จ้าเก้า
ครับ
เอาเกตเก้าเกตหนึ่งนะเนาะลืมเนาะ
เจ็ดหนึ่ง
ครับปู่
จ้า
มันเปิดการทางใดแล้วเด้อมึง
จ้าปู่
เดี๋ยวมืออื่นพอเปลี่ยนให้เปลี่ยนไม่เรื่อยเพราะว่าคาเฟ่มันถึงมาเรื่อยๆเด้อ
จ้าปู่
ขั้นเอาชื่อเก่าแล้วเขาขิวว่าเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับ <chuckles>
มือนี่เก้าเกตหนึ่งมืออื่นเก้าเกตสองไปกันค่ะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อย
ครับปู่
เขาจับกูบ่ได้เวลาเขาเห็นอย่างบ่แคบนะ
ครับ <laughs>
เออเฮ็ด กาแฟบ่แคบว่าคือจะไปกินได้คือกาแฟเก้าเกตหนึ่งว่าค่ะ
เปลี่ยนชื่อร้าน
ไปกินกาแฟรุ่นเก้าเกตสองไปไปนี่ว่ะ
<chuckles>
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
ขั้นอะไรแคบก็ช่างรู้ดิ
ครับ
จ้าปู่
อืม จำอันเก่ารู้ได้
จ้าจ้า
เนาะ อืมขั้นชุ่มแคบว่า เนาะ
<chuckles> ครับปู่
พริกชามันเปิดจังไงถึงไปชื่อพริกชา
จ้าปู่จะลูกสิเฮ็ดถวาย
เฮ็ดแคบว่าล่ะ
แซ่บจ้าปู่
เฮ็ดให้มันแคบได้บ่แคบบ่ได้ถามตัวนะ
จ้า
ดาวข้ามหมากใช่น้ำเด้อเห็นว่าพอ
<chuckles>
ข้าไฟข้ามหมากไปคือว่าโอ้ ม บานนี้พิชาคำหมากก็ไม่ไงลืมชื่อใหม่อีกด้วยว่า
มีติปู่
คาเฟ่ แล้วก็เขาเอิ้นพิชาคำหมากมั้ง โอ้ ไม่ใช่ผู้เฒ่าอะไรคือไปเที่ยวหรือ ว่ามือเล็กหน่อยช่างกึ่งดอกอืมเนาะพิชาคำหมาก
จ้า
พิชาคำหมากไงนะว่า มีคำหมากไง
<laughs>
ยังมือไงหรือได้ลืม
ครับปู่
เออหมดยัง
ยังจ้ะปู่
มาอีก
เอฟ ซี ลูกของเสี่ยเอกค่ะ
เออเอฟพีว่ะอืมเอฟพีกูขี้เกียจได้แค่ถอดแว่นคือก็จะเข้าได้ ขี้เกียจคืออะไรเลยกูเขียวคือแบบได้อีกอะไรเลย
ครับปู่
ความฉลาดประเทศชาติจะได้เจริญเนาะ เออผมทำอย่างนี้ก็ได้ผมไม่โง่ขนาดนั้นหรอกพ่อ